กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะอันนี้คุณผู้ชายอาจจะไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าของในภายในบ้านส่วนใหญ่จะเป็นคุณผู้หญิงซื้อนะฮะน้องๆจะซื้อมากกว่านะฮะ
ครับ
เอส เอส Coffee Plus
อ่า
สินค้ามีเหรอรันเขาบอกขายดีมากนะ
ก็สั่งได้เลย
สินค้าตัวนี้ขายดีนะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้ตอแหลนะคะดิฉันพูดความจริงนะคะเพราะว่า
อืม
เอส เอส Coffee Plus เนี่ยนะครับมันคนยอดสั่งซื้อมันเยอะมันมีแฟนประจำของเขาอยู่แล้วสินค้าเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือคือโรงงานผลิตไม่ทัน
ใช่ อืม
นะคะวันนี้สินค้ากลับมาแล้วนะคะกลับมาเหมือนเดิมแล้วคุณผู้ชมสั่งออเดอร์ได้เลยนะคะสินค้าส่งไวนะคะเพราะว่ามีสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เอส เอส Coffee Plus ก็จะมีนางเอกของเขาคือ L-Carnitine L-Carnitine จะไปเร่งการเผาผลาญผู้หญิงหลายคนจะมีความกังวลเรื่องของน้ำหนักและก็รูปร่าง
ครับ ครับ
ตัว L-Carnitine จะไปเผาผลาญนะฮะส่วนที่เหลือคุณโทรหา
อืม
call center call center จะบอกรายละเอียดมากกว่าที่พี่เต๋าพูดที่จะออกอากาศได้นะฮะ
ครับ
วันนี้กล่องขนาดนี้เนี่ยกล่องใหญ่ๆเงี้ยมีสิบห้าซองราคากล่องหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
อืม ครับ
จัดโปรพิเศษให้กับพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อ่าหนึ่งกล่อง สามร้อยห้าสิบ บาท อย่างที่บอกกันไป แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นเป็นเซตเลยครับ ซื้อ สาม กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นกับ เอส เอส Coffee Plus นะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code นี่เลยครับ มุมขวาหน้าจอนะฮะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจอยากจะลงโฆษณามาวางกับ เอส เอส Coffee Plus แบบนี้ มาวางเหมือนด้านหน้าของเรานี้นะฮะ ก็โทรได้เลยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับ
ค่ะนะคะ
เอาคุณผู้ชมครับไปดูเน็ตไอดอลสาวนะครับ ชื่อดังแล้วกันนะฮะโพสต์แฉหลังซื้อกระเป๋าแบรนด์หรูแต่ของไม่ตรงปกนะครับ
ตัวเน็ตไอดอลไม่ตรงปกหรือกระเป๋าไม่ตรงปก
เอ่อ กระเป๋าไม่ตรงปกนะฮะเพราะมีประเด็นมาคุณผู้ชมไปดูกันนะฮะได้ติดตามกันอีกแล้ว
อ๋อ
ซึ่งครั้งนี้ดราม่าเกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมหน่อยเดี๋ยวเรื่องราวมันเริ่มต้นเมื่อคุณนาราเคปกระเทยนะครับออกมาโพสต์ข้อความเดือดนะฮะถึงแม่ค้ากระเป๋าแบรนด์เนมคนหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยได้ทำการสั่งกระเป๋ายี่ห้อ Hermès มือสองไปนะครับกับแม่ค้าแต่ว่าได้ของมาแบบไม่ไม่ตรงปกอ่ะมันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้ตอนแรก ซึ่งคุณนาราเองก็ได้ออกมาโพสต์ขอเงินคืน โดยเจ้าตัวได้มีการจ่ายเงินมัดจำไปก่อนแล้วนะสองแสนเจ็ดหมื่นนะฮะแล้วก็ยังเหลืออีก สองแสน แต่สีกระเป๋าที่คุณนาราอยากได้เป็นสีน้ำตาล แต่กลับส่งมาอีกสีหนึ่งมาให้แทน ซึ่งตัวเองนะไม่โอเค เลยขอยกเลิกออเดอร์แล้วก็ขอเงินคืนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินคืนเลยผัดไปเรื่อยเลยฮะผิดกับตอนที่ซื้อที่เร่งให้เราโอนเร่งตลอดเลย แต่พอตอนนี้กลับผัดไปแล้วถึงสามวันพร้อมทั้งเตือนว่าใครที่คิดจะซื้อนะคิดให้ดีๆไม่ใช่เงินแค่บาทสองบาทให้ระยะเวลาถึงสี่โมงเย็นนี้ถ้าไม่ได้เจ้าตัวจะขอแจ้งความดำเนินคดีอันนี้คุณนาราชี้แจงมาแล้วก็ในเวลาต่อมานั้นก็ได้มีการโพสต์อัปเดตว่าได้คืนแล้วค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะพร้อมกับลบโพสต์อันเก่าออกไปนั่นเองนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือ ขอเงินคืนแล้วตอนแรกไม่ได้แต่พอมาโพสต์ก็ได้เงินคืนไม่มีอะไรนะครับเคยซื้อแม่ Hermès Hermès นี่ใบใบแพงใช่ไหมแม่มือหนึ่งเท่าไหร่นะก็ไม่เคยสนใจเพราะไม่เคย
Hermès มัน
ไม่มีตังค์ซื้อ
Hermès Hermès เนี่ย
เออ
คนหลายคนใช้ไปผิดวัตถุประสงค์
อ่าฮะ
Hermès มันเป็นกระเป๋าที่สำหรับนักธุรกิจหรือว่าเดินทาง
อืม อือฮึ
แต่บางคนจะใส่ชุดราตรีแล้วถือ Hermès นี่ไม่ได้เลยนะ
มันไม่เข้ากันใช่ไหม
ไม่เข้ากันค่ะ
อืม
นะคะ
ต้องเป็นนักธุรกิจเนาะ
นักธุรกิจนะคะ
เดินมาแบบ
นักธุรกิจ
ไม่มีดูภูมิฐานหน่อย
ใช่ค่ะ
เออนะฮะแต่ถ้าใส่ชุดราตรีเดินทำไมอ่ะชุดราตรีจะถือ Hermès ไปไหน
มันไม่เข้ากับ Hermès มันจะเข้ากับพวก Chanel มันจะเข้ากับยี่ห้ออื่นมากกว่า
อ๋อ
อืม
ชุดราตรีใช่ไหมที่จะต้องเข้าผู้ชาแนลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ถ้าชุดลาตายนี่ก็จะเป็นอีกอีกอีกใบหนึ่ง ก็ไม่ไปถือถือแค่ดอกนี่ไง
เป็น
ดอกไม้กับธูปเทียน
อ๋อดอกไม้อ๋อธูปเทียนเนาะ
ถือไปเป็นนิยมประโลกใครขออย่าให้
<laughs>
ใครขออย่าให้
ใครหอยถือไว้นะ
เอาพระก่อนที่ที่เขาใส่ดอกไม้อะเขาจะใส่ดอกไม้จันทร์ใช่ป่ะ
เออ อืม ใช
แล้วก็ใส่ธูปใส่เทียนเขาบอกว่าแล้วเขาจะบอกว่าใครขออย่าให้นะ
่
ใครขออย่าให้นะเออให้ให้ถือเอาไว้
อืม อืม นั่นแหละ ถือเอาไว้อย่าให้เลยนะฮะ
อืมนะคะ
อ้าวคุณผู้ชมครับไปจับโป๊ะเพจดังอันนี้คนพูดถึงเยอะมากแล้วเมื่อวานในกระแสโซเชียลพูดเยอะมากเลยอาจจะไม่เกี่ยวกับวงการบันเทิงแต่ก็มีคนวงการบันเทิงหลายคนที่อาจจะหลงเชื่อแล้วกันอาจจะนะครับคุณผู้ชมจับโป๊ะเพจดังครับบ่นไร้เงินดูแลสัตว์แต่บูธโพสต์สงสัยเงินบริจาคไปไหนหมดนะฮะเมื่อวานนี้ครับ Facebook ข่าวปดสุดสัปดาห์เองเนี่ยนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะฮะลักษณะตั้งข้อสงสัยถึงเพจเพจหนึ่งที่ระบุว่าเป็นเพจที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาทั้งหมาและก็แมวจรจัดที่ป่วยโรคมะเร็ง
ค่ะ
ซึ่งเพจดังกล่าวส่วนใหญ่ครับจะเปิดรับบริจาคเพื่อขอนำเงินไปช่วยเหลือรักษาหมาและก็แมวที่ป่วยเป็นมะเร็งนั่นเอง
ค่ะ
ทว่าครับพบว่าในช่วงหลังๆมาเนี้ยเพจดังกล่าวมีการโพสต์ในลักษณะที่แสดงถึงความสิ้นหวังแล้วก็ท้อใจแล้วก็ถึงขั้นอาจจะต้องปิดเพจเนื่องจากไม่ค่อยได้รับเงินบริจาคหรือไม่มีเงินบริจาคทำให้นะครับหลายคนสงสัยล่าสุดเองนะฮะทางเพจยังคงขอรับบริจาคช่วยเหลือหมาป่วยมะเร็งตรงบริเวณปากอยู่เลยทั้งที่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยนะครับทางเพจได้มีการโพสต์ข้อความตัดพ้อบอกว่าเพจขอยุติเดินต่อไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่สามารถเดินต่อไปได้จริงๆเพราะเพจถูกปิดกั้นทำให้โพสต์แทบไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาง่ายๆคือไม่มีคนมาบริจาคนะฮะคราวนี้ก็เลยหลังจากนั้นมีคนตั้งคำถามเลยครับพูดถูกพูดถึงว่าทางเพจเนี่ยมีการเปิดรับบริจาคมาหลายปีก็มีคนบริจาคให้จำนวนมากคุณดิวอริสรานักแสดงสาวก็เพิ่งโอนเงินบริจาคให้ถึง
เออ เออ อืม
ห้าหมื่น บาท
อืม
แต่ทางเพจกลับไม่เคยเปิดยอดให้คนรู้เลยว่ายอดรับบริจาคในเออเอออ้างว่าจะปิดเพจแต่สุดท้ายก็ไม่ปิดแล้วก็ยังโพสต์ขอรับบริจาคเรื่อยไปนอกจากนี้เองถึงขั้นมีการสังเกตบอกว่าเฮ้ยบอกว่าจะขอปิดเพจแล้วนะไปต่อไม่ไหวไม่มีเงินแล้วแต่โพสต์เหล่านั้นกลับได้มีการ
มันต้องเปิดยอด
boost มีการยิง ad มีการ boost โพสต์ใน Facebook ตลอดเวลา
อืม
คนก็เลยสงสัยว่ามันเป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่แค่คนทั่วไป ที่ไปโพสต์ในเพจนี้นะฮะ
อืม
เนี่ยแต่ว่ามันมีหลายคนในวงการบันเทิงก็แม่เขาก็ไม่ผิดใช่ไหมที่เขาจะบริจาคเพราะเขาคิดว่าได้ช่วยเหลือน้องหมาจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเอออีกคนที่เป็นโอ้แล้วเขามีการแฉด้วยนะแคปโพสต์ของอีกคนที่เป็นเหมือนคนรับรับเป็นคนดูแลอาสาน่ะ
อืม อืม อืมอืม
โอ้โหขี่เบนซ์เที่ยวหรูอยู่สบาย
อืมแล้วก็ก็เงินรักษาแมวรักษาหมารักษาแมวที่โอ้โหแล้วไปนั่นน่ะนั่นน่ะค่าน้ำมันมันน่ะ
เลิศไม่ไหว อืมเออก็ใช่ไงแล้วคันนี้ย
ค่าผ่อนเบนซ์มันน่ะ
เออนะฮะ
ที่มันต้องรีบเพราะว่าไฟแนนซ์มาทวงแล้วไง
เออจะขอยุติแต่บูธโพสทั้งวันน่ะเออแล้วก็แล้วก็แต่ไปส่องดูเหมือนกันนะแม่ไปดูเพจนั้นมา
อือ เออ เออ
ไปไล่ดูอ่ะถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเพื่อนเราใน
อืม
Facebook อ่ะ
อืม
มันจะขึ้นก่อนในคอมเมนต์ว่ามีเพื่อนเราใน
อืม
Facebook ได้ไปคอมเมนต์เหมือนโอ้โหแม่
อืม
เพื่อนนมเยอะเลยอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ผิดหรอกเขาอยากช่วยเหลือจริงๆไง
อืมเพื่อนมึงโง่เนาะอืม
ตั้งแต่ห้าร้อยถึงพันหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละ
เออ หนึ่งในนั้นมีมัสคาร่าไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะอีมัสคาร่าบริจาคเฉพาะผู้ชาย
<laughs>
เด็กผู้ชายยากไร้อายุไม่เกินสามสิบปีเท่านั้น
เออ บริจาคได้
บริจาคได้
โอนไวให้ใจทันที
ถูกต้องนะคะมาคาร่า
อืมต้องมาสคาร่าเท่านั้นนะฮะ
ลูกสาว
ครับ
นะคะ
<laughs> อ่ะหมดแล้วพักเบรกก่อน
อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะฮะเอส เอส Coffee Plus นะคุณผู้ชมนะฮะ เอส เอส Coffee Plus เขามีนางเอกของเขาก็คือ
ครับ
L-Carnitine เร่งการเผาผลาญนะฮะตัวนี้พี่เต๋าบอกเลยว่าคุณโทรหา call center นะฮะรายละเอียดพี่เต๋าไม่สามารถพูดได้หมดนะคะเพราะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะรูปร่างดีแต่ว่าเป็นกาแฟที่กินแล้วไม่อ้วนนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
อ่ะหนึ่งกล่องขนาดนี้ราคาปกติเนี่ยสามร้อยห้าสิบมีทั้งหมดสิบห้าซองกินได้สิบห้าวันวันนี้จัดโปรพิเศษให้คุณที่คุ้มๆกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะ หนึ่งเซตเลยแล้วกันนะครับซื้อสามกล่องแถมฟรีให้อีกหนึ่งกล่องครับทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยกับ เอส เอส Coffee Plus ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับกับ เอส เอส Coffee Plus นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจอยากจะลงติดต่อโฆษณากับรายการลามาวางด้านหน้าแบบนี้ในรายการครับโทรได้ที่เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ